สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ขออนุญาตไลฟ์สดนะครับผมการแข่งขันฟุตบอลนะฮะลีก
บอง
สายไหมนะครับผมนะฮะระหว่างทีม Starter Academy นะครับของเรานะครับพบกับทีมไหนนะ กับกัปตัน Academy นะครับผมนะฮะ
ได้อยู่ตามมา เอาระหว่าง
เกมเริ่มกันแล้วนะครับ Starter ได้เคลียร์เป็นผู้เล่นนะครับ
สวย โอ้ย เขาได้เชียร์ดิ
ได้เคลียร์แล้ว บอลอยู่ที่กังวานหมายเลข4นะครับ มาลิพีท
สวย
นะฮะ30ม้วนไป1สเต็ปนะครับ ต่อมาที่ ปักนะครับ
ผักผักได้ผัก
เป็นบอลออกนะครับผม
พี่คิกพี่คิกพี่คิก พี่คิกพี่คิกพี่คิก
เอาจังหวะนี้นะครับ เป็น Starter Academy นะครับได้ฟรีคิกนะครับผมนะฮะ อยู่ที่บอลก็จะมีวานไดนะครับผมกับทามหมายเลข21นะครับ ใครจะเป็นคนยิงนะครับจะมีสูตรหรือเปล่านะครับ หรือจะเป็นกดด้วยหมายเลขที่21วิ่งหลอกหนึ่งคนวานไดหมายเลข4โอ้โห ประตูเซฟไม่ได้นะครับน่าเสียดายนะครับผม เป็นลูกทุ่มของ Starter Academy ทางฝั่งด้านขวา นะครับบอลอยู่ที่ออกัสนะครับเบียดเบียดบังบังกับ ผู้เล่น เป็นบอลทุ่ม ถึงกิบอลออกมาจ่ายให้เจ้าปัก แต่งบอลไม่ผ่านนะครับ ปักหยุดก็ไม่ได้ยิงครับโอ้โหวางโหมบุกอย่างหนักเลยตอนนี้ ถัดมาที่หมายเลข12 12วางยาวมาไปให้กองหน้านะครับ กังวานเบียดไปได้ ไม่ฟาวครับคิดแล้วปาดต่อมาเจ้าปักทำยังไงปักแต่งมา1 2มาออกัสเบอร์10ครับเข้าซ้ายกดด้วยเท้าซ้ายติดบล็อกครับ ปักหนุนขึ้นไปทำไม่ได้ เป็นลูกตั้งเตะนะครับ สวัสดีนะครับคุณพมจักรนะครับ ฮะไม่ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับผม รอ วางบอลยาวมาอีคิวออกมาเล่นไม่ได้นะครับแดนกลางมาเข้ามือผู้รักษาประตูสตาร์เตอร์คาร์นี้นะครับ สวัสดี6คนดูนะครับผมเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บอลอยู่ที่ไทม์นะครับ21 พาดหัวอย่างสวยนะครับนะสไตล์อิตาลีนะครับ ตัดตันมาหมายเลข22ซัดด้วยซ้ายเข้าหน้าต่างนะครับ เป็นลูกตั้งเตะของสตาร์เตอร์คาเดมี่นะครับ โดยผู้รักษาประตูนะครับน้องอิคิวนะครับฝากต่อมาที่ไทม์21นะฮะ ไทม์เรียกเพื่อนมา บอลออกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะ
ไอเสียง
บอลมาที่ติกินะครับหมายเลข6นะครับคุณพ่ออยู่ไหนไม่รู้ครับคุณพ่อตึงจัง พ่อพักผ่านมาให้ออกกับใส่ด้วยซ้ายซัดเป็นข้อโอ้โห ประตูออกมาบล็อกไม่ได้ทัน นะฮะเกมมันมากนะครับตอนนี้ครับเดือดเป็นไฟไปแล้ว เป็นลูก corner ของสตาร์เตอร์นะครับทางด้านซ้ายครับมาให้ตึงกิเจ้าปักซัดด้วยขวาออกข้างประตูไป เป็นลูกตั้งเตะของกัปตันอะคาเดมี่ครับ เปิดด้วยมาเจ้า พิษดักได้ 30 ออกัสหมายเลข10ไม่ได้นะครับติดเบอร์12กัปตันฝากต่อมาที่เบอร์1เบอร์1มาเป็นผู้เล่นได้ยังไงครับเสร็จกังวานที่งานนี้
ไป
ออกไปที่เจ้าปัก เบอร์18ส่งให้ ออกัสหมายเลข10บอลแรกไม่ได้ครับ เกมยังสูสีอยู่นะครับผัดกันลุกผัดกันรับนะครับประตูเปิดออกมา9กัปตันของเราสกัดออกไป เป็นลูกทุ่มของกัปตันอะคาเดมี่ครับโดยหมายเลข12ครับ เปิดขวาขึ้นมาติดเจ้าปัก18พีท30ล็อกไม่ผ่านนะครับ โอ้โหสไลด์เลย เบอร์21วันนี้มาโหดมาเดือดมาจับเลยนะครับผมน้องทามนะครับ เบอร์21ครับทามมอทอ โหดเหมือนพ่อเขานะครับผม มีแซวเขานะครับมีโหดเหมือนพ่อเขานะครับ สวัสดีนะครับ8คนดูนะครับ เอามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆมานะฮะ เข้ามือของผู้รักษาประตูอีคิวไว้ได้ อีคิวโยนยาวมาให้ตึงจิตึงจิเอาบอลลงไม่ได้ เอ็ดผู้เล่นกัปตันยังแย่งกันอยู่ครับยังชิงกันอยู่นะครับ หมายเลข30เข้าไปช่วยครับน้องพีทเข้าไปช่วยได้ไหม น้องทามดึงออกมา น้องทามตัดบอลมาได้ดึงมาดึงมาหลอกมาหลอกมาออกป่าสตาร์เตอร์ได้ทุ่ม ฮะ มาดีเหลือเกินครับน้องทามวันนี้ครับผม หลังจากที่ไป เรียนมา เสร็จจากเรียนพิเศษบินตรงมาเลยครับตีตั๋วบินยาวมาลงสนามทันเวลาพอดีนะครับแมตช์ที่3นะครับ บอลมาที่ไทม์ฝากต่อมาที่กังวานกังวานฝากต่อมาให้ตึงจิตึงจิม้วนไปหนึ่งรอบสองรอบแต่ออกขวาไม่ผ่านนะครับยังเข้าไปแย่งได้อยู่ตึงจิได้ไปต่อตึงจิได้ไปต่อม้วนกลับหลังมาฝากต่อมาให้กังวาน
นี่นะนี่นะ
กังวานทำไง กังวานคอจะมาให้พีทโอ้โห ไม่ตรงนะครับสวัสดีนะครับคุณเพชรตระกูลดิ่งไก่ชนพม่าเบอร์แข็งนะครับแข็งขนาดไหนไม่รู้ ตอนนี้บอลกำลังสูสีมากนะครับผม มันที่สุดก็คนภาคนี่นะครับ
ยิ่งกว่าเด็กอีก
เป็นลูกฟรีคิกนะครับผมของกัปตันอะคาเดมี่นะครับผม ในแดนของตัวเองนะครับวางยาวด้วยซ้ายยาวมายาวมายาวไปไหนไม่รู้นะครับ ออกหลังไปเลยเป็นลูกตั้งเตะ หน้าประตูของทางด้านสตาร์เตอร์อะคาเดมี่นะครับ ต่อบอลมากับเจ้าไทม์ตัดเข้ากลางมาให้เจ้ากิมเบอร์15เบอร์15ดึงหลอกไปหนึ่งจังหวะฝากต่อมาให้ที่กังวานกังวานแตะ1 2 3 4 3 4ส่งต่อให้ตึงจิตึงจิทำไงหลอกตัดเข้าขวายิงด้วยขวา เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อ ครับ บอลออกไปเองนะครับตึงจิ
หมายเลข
กัปตันอะคาเดมี่วางยาวมาไม่ผ่านเจ้ากังวานนะครับ ทีมเบอร์15ม้วนไปหนึ่งรอบเตะสกัดผิดเตะกังวานสวนยาวขึ้นไป เฮ้ยตามออกขอโทษที ผลเป็นไงครับตอนนี้กำลัง0-0อยู่นะครับผมในเวลาครึ่งแรก เดี๋ยวครึ่งหลังก่อน ลืม
โอ้
วันนี้มาโหดมาเดือดจริงๆครับน้องทามมอทอถึงจิเบอร์6บอลแรกไม่ดีนะครับแต่ก็ยังได้ทุ่มนะครับ เป็นลูกทุ่มของสตาร์เตอร์ทางฝั่งซ้ายนะครับโดยกังวานหมายเลข4นะครับ มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ ทางฝั่งกัปตันอะคาเดมี่ ทุ่มไปไอ้เจ้าพบเข้าขวาได้กดไหมไม่ ยังไม่ได้กดนะครับตัดยังได้อยู่ ตึงกิ แย่งได้ไหมครับเบอร์12ฝากยาวมาให้เบอร์15 15ไม่ผ่านกลางวาง ตึงกิได้แล้วครับตึงกิไปแล้วหนึ่ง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 ลบ จะเลี้ยงเข้าประตูเลยนะครับใจคอ นะฮะ เป็นลูกทุ่มของสตาร์เตอร์ยังได้บอลอยู่นะครับ ทุ่มออกไปทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ กัปตันอะคาเดมี่สกัดออกด้านข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของสตาร์เตอร์นะครับใกล้เข้าป่าแล้วครับ เกมเดือดมาแล้วทุ่มมาหน้าประตูคุกคิกกันอยู่ครับเป็นน้องทามบอกใจเย็นๆให้ใจเย็นพวกกูก่อน ที่กลางวานต่อมาถึงกิ โยกไปหนึ่งตลบฝากมาของทาม ทำไงทามฝากไปให้ใครวะน่ะ ต้นน้ำเปลี่ยนแล้วเหรอต้นน้ำมาให้กิมเบอร์15ล็อกเข้าซ้ายกิมมาโอ้โห ตึงกิ ไม่พร้อมนะครับกำลังคิดถึงพ่ออยู่นะครับตึงกิ คุณพ่ออยู่ไหนส่งข่าวด่วน เป็นลูกทุ่มของกัปตันอะคาเดมี่นะครับ ยังไงเอ่ย อ้าวไม่ใช่นะครับเปลี่ยนเป็นทุ่มของสตาร์เตอร์นะครับ ทุ่มมาให้เจ้ากินฝากต่อ ตึงกิม้วนไป1 2 3ถัดมาที่เบอร์1ของ กัปตันฝากมาเบอร์15เบอร์15แต่ออกไม่รู้กันนะครับเป็นลูกออก ของสตาร์เตอร์เขาไม่ได้ทุ่มนะครับ บอล เกมเร็วนะครับตอนนี้นะครับผมสวัสดีครับคุณเฉลิมชัย ฝากมานี้น้องทามตัดต่อมา นะฮะ ลูกนี้ไม่รู้กันนะครับ บอลออกไปเองนะครับโทรศัพท์อยู่ไหนอะ
อ้าว มันเอาไปน่ะ
บอลอยู่นี่
โอ้
ตัดมากับตันอะคาเดมี่นะครับยิงไกลไม่ตรงกรอบนะครับ ออกหลังประตูไป เป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูนะครับ ฝากต่อมาที่ต้นน้ำเลี้ยงเดียวจี้เข้ามาโอ้โหจะให้ตึงจิไม่ผ่านยังได้อยู่ที่ต้นน้ำหมายเลขเบอร์14ฝากให้กินเบอร์15เบอร์15ตัวเล็กแต่จิ๋วนะครับ ไม่ผ่านแต่โดนลอดดักไปหนึ่งดักยังเสร็จกลางวัน ยิงไหมยิงไหมยิงไหม โอ้โห ลิ้นรัวไปหน่อย ยังไม่โดนเลยครับยังไม่โดนนะเพิ่งเลิกงานมานะครับลงจากเครื่องมาเหมือนกันนะครับ หมดเวลาครึ่งแรกนะครับพักดื่มน้ำนะครับผม สกอร์ยัง 0-0 อยู่นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตขึ้น stand-in เลยนะครับ พักดื่มน้ำสักครู่นะครับ ขออนุญาตขึ้นข้างบนได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
เราได้ stand-in ขึ้นมาไลฟ์สด กันสดๆข้างบนเห็นภาพจัดๆชัดๆกันไปเลย โอเค ได้ยินเสียงไหมครับเสียงดังฟังชัดไหมครับ คนพากย์นะฮะลิ้นจะรัวๆหน่อยครับ นี่ขนาดยังไม่โดนนะครับยังไม่โดนนะครับ เป็นครึ่งหลังนะครับ ผมนะชมกันต่อครับมือสั่นของขาดไหมครับครับผมขาดมากเลยครับ ฮะเมื่อไหร่จะมาสมทบนะครับ
This side right? Yeah.
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมนะฮะเป็นกำลังใจให้เด็กๆ Starter Academy ของเรานะครับผม วันนี้มาในชุดเก่งเลยนะครับผม แมตช์1แมตช์2ผลเป็นไงครับ อ๋อแมตช์1เสมอนะครับผม แมตช์ที่2ชนะนะครับ ตอนนี้มีอยู่4แต้มนะครับผม ลุ้นเข้ารอบอยู่นะครับ เกมครึ่งหลังกำลังจะเริ่มนะครับผม Starter Academy นะครับอยู่ในชุดขาวน้ำเงินนะครับโทนขาวน้ำเงินนะครับ ของ ในโทนของไบตันนะครับผมนะฮะกัปตันอะคาเดมี่ในชุด กางเกงดำเสื้อดำนะครับผม ฮะครึ่งหลังจะเป็น Starter Academy ได้เป็นฝ่ายเล่นก่อนนะครับผม เริ่มแล้วกรรมการเป่านกหวีดนะครับ เปิดบอลมาที่เตอร์นะครับเตอร์มาให้ที่ดิฟนะครับดิฟมาให้เจ้าเสาห้านะครับเสาห้าคอสมาให้ไทม์นะครับดันไทม์มาเล่นปีกขวานะครับ ได้ลูกทุ่มนะครับ ไทม์ทุ่มขึ้นไปนะครับ โอ้เบอร์16ของกัปตันยัง สกัดออกไปนะครับเป็นลูกทุ่ม ของไทม์นะครับ ตามพุ่มไปหน้าประตูโดนมงสกัดออกไปด้วยหมายเลข14ของทีมกัปตันอะคาเดมี่นะครับ เป็นลูก corner ทางด้านมุมขวาเข้าไปนะครับเจ้าทามนะครับ ทามวางอัดยัดเข้าไปนะครับกลับมาแถว2ได้ไหมไม่ผ่านกังวานนะครับตัดบอลได้ ผ่านทุ่มเร็วนะครับมา ตอนนี้สตาร์เตอร์อะคาเดมี่ได้บุกอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นลูก corner นะครับมุมเดิมนะครับเจ้าทามบอลมาให้กังวานกังวานทำไม บอลไปให้ที่ทามเปิดยัดเข้าไปติดมือผู้รักษาประตูนะครับ เจ้าห้ายิงไกลอัดเข้าไปไม่ยัง กัดได้เต้าเต้ติดเต้ทำไงได้ไหมโอ้โห เป็นลูกออกไป ตรงนี้ยังไม่ได้ครับถือว่าทำเกมลุกได้ดีนะครับทางฝั่งสตาร์เตอร์นะครับ ยังจบสกอร์ไม่ลงนะครับผม เปิดมาที่หน้าประตู เอากวดมาหนึ่ง กัปตันคามีได้บุกเหมือนกันนะครับ อิชิวสตาร์เตอร์เปิดยาวมานะครับ2-1โอ้โห กดดันนะครับหมายเลขเบอร์49ได้เตะมุมครับเล่นเร็วมาที่ทำเบอร์21 2คนทำไงย้อนกลับมากังวานทำไง กังวานกดไป โอ้ โดนใบเหลืองไปนะครับเจ้าอ้วนผิวของเรา จะต้องตัดเกมนะ ตอนนี้ ผู้เล่นของทางด้านกัปตันอะคาเดมี่นะครับ ได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยลุกขึ้นมาไหวอยู่เพ่ไหวอยู่ผมอยู่นะฮะ เป็นลูกฟรีคิกนะครับ ในแดนของกัปตันอะคาเดมี่นะครับ ทำยังไงเอ่ยมีสูตรไหมขอยาวๆไปที่หน้าประตูครับอีคิวบินปัดออกไป นะฮะ ลูกศิษย์ โค้ชแม็กนะครับบินโชว์ไปเลยทีเดียวโอ้พูดถึงก็มาเลยนะโค้ชแม็กครับ corner ของ กัปตันอะคาเดมี่มายิงออกข้ามคานหลังออกไปสวัสดีนะครับคุณโสรสิทธิ์นะครับ เป็นลูก อีคิววางมาให้น้องทามจับบอลแรกไม่ดี ดึงยังเข้าไปแย่งมาได้นะครับตัดออกไปที่น้องดิฟดิฟเบอร์7ทำไงดิฟสายไหมขวาต่อเข้ามา โอ้โห น่าเสียดายมากครับ เบอร์49ของเรา ประตูเอส น้องทามลงสกัดออกไปได้นะครับ สูง ทางด้านอะคาเดมี่ของเรายังดูเหนือกว่านิดหน่อยอยู่นะครับ ลูกทุ่มของกัปตันอะคาเดมี่ครับ เสร็จเจ้าเต้เบอร์17เบียดเบียดอยู่นะครับ หมายเลข5ปล่อยบอลออกไปได้เป็นลูกทุ่มของทางด้าน สตาร์เตอร์อะคาเดมี่ครับฝั่งซ้ายนะครับ ทุ่มไกลมาให้หมายเลข49ติดหมายเลข16ทางด้านกัปตันอะคาเดมี่เคลียร์ออกไปนะครับ เป็นลูกทุ่มสตาร์เตอร์ครับ บอกโค้ชเราทำสีผมแบบโค้ชเขาบ้างอ๋อ ติดน้องทามนะครับ เอ้ยเป็นโอ้โหปั๊มบอลกันอยู่นะครับติดเตอร์เตอร์ทำไมชนกันเอง เตอร์ไปได้ ผ่านมาดิฟดิฟฝากมาไม่ถึง ทามนะครับ เสาห้าดันขึ้นมายิงไกลไม่ติดไม่ผ่านนะครับ ทามฝากไหม ทำด้วยสวยครับช็อตนี้ได้สวยอยู่นะครับ ทาม บานทุ่มเข้าไปนะครับ มาให้เอเว่นนะครับ ยังได้ทุ่มอยู่นะครับสตาร์เตอร์ยังได้ทุ่มอยู่ทุ่มเข้าไปหน้ากรอบประตูติดโอ้โหติด ไม่เข้ากรอบครับโอ้โหน่าเสียดายมากเป็นลูกที่ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับที่จะได้ประตูขึ้นนำ ยังไม่ได้ครับ โยนยาวมาเราออกไป เป็นลูกทุ่มของเสาห้านะครับ เปลี่ยนตัวนะครับ ปรับแผนกันนิดหน่อยครับ ปรับแผนนะครับ เพื่อที่จะได้ประตูขึ้นนำให้ไวนะครับยังเสมออยู่ 0-0 นะครับครึ่งหลังแล้วนะครับ เป็นลูกทุ่มของสตาร์เตอร์ครับทุ่มมาเอเว่นได้ไหมติดน้องทาม กังวานครับ เป็นกังวานฝากมาที่ทาม ทามฝากมาที่ต้นน้ำต้นน้ำออกมาได้สวยนะครับ ติดอยู่นะครับ ทุ่มเร็ว ปันคาได้มีมงได้ไปอ้าวหลุดเดียวนะครับ1 2เบอร์15ยิกกี้เรียบร้อย โก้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  เหลือจะเชื่อนะครับกัปตันอะคาเดมี่ขึ้นนำสตาร์เตอร์ไปได้1-0นะครับ เวลาก็บีบเข้ามาแล้วนะครับ ไปต่อบอลกันมาตาม ทำไงครับตามคืนไปที่กังวาน ไปได้ไหมกังวานฝากมาให้เตอร์หลอก1 2 3ขาดเข้ามาต้นน้ำยิงอัดเข้าไป ตีเสมอมา ปิงกี้นะครับเหลือจะเชื่อ ตามเสมอมา1-1นะครับ ขอดาวคนละดวงเลยครับผมส่งกำลังใจให้สตาร์เตอร์ของเรา อีกคิวรับไปได้นะครับ ตามมา ตามคืนมาที่กังวาน ทำไงกังวานฝากมาให้ตึงกิ ต้นน้ำวิ่งมาแล้วให้ถึงไหม ยังเบียดกันอยู่ครับ ตึงกิ ไปที่เอเว่นเมซินก็เข้าขวาไม่ถึงไหม ไม่ได้ครับติดกังวานได้อยู่ แย่งกันอยู่ยิงไกลไหมสับไกลก็ไม่ลงออกมาได้ ตึงกิมาที่เตอร์ เริ่มเกมบุกของสตาร์เตอร์นะครับจะเอาประตูขึ้นนำไม่ได้ครับเตอร์หวนออกไปทางด้านซ้าย ผ่านเข้ามาหน้าประตูไม่มีอะไรออกหลังไปนะครับผม เป็นลูกตั้งเตะของกัปตันอะคาเดมี่ครับสูสีมากสนุกเร้าใจ ดุเดือดนะครับเปิดบอลใกล้ๆมาเอเว่นไล่เบียดอยู่ครับบอลยังไม่ออกได้อยู่ จิ้มออกมาเตอร์ได้มาที่เอเว่น มาที่ตึ๊กยิงไป รางวัลซัดเข้าไปลูกไฟโอ้โห ไม่ตรงกรอบนะครับโอ้โหหมดเวลา อ๋อไม่ใช่ยังไม่หมดเวลาครับโทษทีขออภัยเปลี่ยนตัวครับ เอาเปลี่ยนตัวนะครับ ยังมีเวลาอยู่ครับยังเสมอกันอยู่1-1ครับ จะมีผลแพ้ชนะครับจังหวัน ถึงกีเอาบอลลงอย่างนิ่มนวลไม่ผ่านเบอร์14เบอร์14อ้าว เอาเป็นลูกฟาวให้กัปตันอะคาเดมี่นะครับ เป็นลูกฟรีคิกนะครับผมเป็นลูกตัดสินหรือเปล่าครับ ลุ้นระทึกนะครับบีบหัวใจผู้ปกครองมาก นะฮะ ลูกฟรีคิกนะระยะหวังผลเลยทีเดียวนะครับ สั่งกำแพง3คนอีคิวซ้ายเน้นๆสอดเอาออกมาค่ะไม่ตรงกรอบนะครับผม เป็นลูกหน้าประตูนะมิคิวฝากให้ต้นน้ำเอาบอลลงอย่างได้สวยครับ ทำยังไงยิงไกลก็ได้ เหลือจะเชื่อนะครับเขาทำได้เขาทำได้กลับมาแล้วขึ้นนำมาแล้วครับ2-1ด้วยเวลาที่เหลืออันน้อยนิดนะครับจะเก็บ3แต้มได้หรือเปล่าบอลอยู่ที่เตอร์อยู่ที่ต้นน้ำ นะ อยู่ที่ตึงกี้โทษทีตึงกี้ฝากให้กังวานผ่านไปให้เต้บอลเอเว่นเบส9เต้ทำไง ตึงกี้ยิงไหมตึงกี้ฝากมาที่ทำฝากไปที่ต้นน้ำทางด้านขวาต้นน้ำหลอกไป1 2ยังได้อยู่ ฝากบอลหมด หารับ2 1ต้นน้ำไปช่วยได้ ออกมาที่เต้ ปาดมาที่เว้นทำไมครับคนเดียวดึงออกไปได้2ตึงกี้ฟาว เอาครับ เสาห้าเปลี่ยนตัวเลยครับเปลี่ยนตัวตัวตึงลงไปยิงฟรีคิกนะครับเบอร์5ครับ ครับ ดูลูกฟรีคิกลูกไฟของเสาห้านะครับ5โรนัลโดมาแล้วถอยหลัง29ถอนหายใจตั้งสมาธินะครับลูกละ500แม่เขาบอกตะโกนดังออกมาเป่านกหวีดตีกดเลยครับว่าเรียบร้อยโอ้โหจังกันเหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อ ต้นเกก็ต้องเข้าไปโอ้โห เราประกันหมดเวลาไปพอดีครับโอ้โห เหลือจะเชื่อครับสุดมันสุดเดือด นะครับเก็บชัยชนะไปได้ แมตช์นี้นะครับ2-1นะครับผมนะ ขอบคุณ11คนดูที่เข้ามานะครับผมนะ เดี๋ยวเข้า คอยดูไลฟ์สดในรอบต่อไปนะครับผมนะเสียงคนบ้าแขกเสียงแห้งไปหมดแล้ว นะ เสมอ1ชนะ2นะครับมีทั้งหมด7คะแนนนะครับน่าจะพอเพียงสำหรับการเข้ารอบ ต่อไปนะครับผมในรายการทรงสายไหมนะครับผมนะขออนุญาตปิดไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับผม รอติดตามชมนะครับในแมตช์รอบต่อไปนะครับผมนะฮะสวัสดีครับ
SE ครับ โลแอนเดอร์ ครับ